Say hi สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับบีบี้คนดีคนเดิมอีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะบีก็พามาชมเจ้า MG S ห้า EV ทั้ง สอง รุ่นนะคะ ด้านอยู่ซ้ายมือของ B จะเป็นรุ่น D plus นะคะ สีไทเทเนียมนะคะ และในส่วนของด้านขวามือของ B อันนี้จะเป็นรุ่น V plus เลยนะคะ ซึ่งวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จเลยค่ะ ซึ่งเป็นสีเทาค่ะ และวันนี้ค่ะ B จะพามาชมการติดตั้งสเกิร์ตนะคะ ว่าเราอะค่ะ ได้ทำการติดตั้งสเกิร์ตเป็นยังไง B ได้ลงมาดูรายละเอียด ให้ลูกค้าทุกขั้นตอนเลยนะคะ แต่งรถกับ B ไว้ใจได้ค่ะว่าได้งานดีคุณภาพดีแน่นอนค่ะสำหรับ สอง คันนี้นะคะ ที่ลูกค้าได้เลือกมานะคะ จะเป็นชุดตกแต่งรุ่น Leo จากค่าย Richer ค่ะ เดี๋ยวบีจะพามาลงรายละเอียดรอบๆคันกันค่ะ ว่าของเขาจะมีความหล่อเท่ขนาดไหนนะคะ เริ่มจากด้านสีเทานะคะ อันนี้ก็คือซึ่งตกแต่งเสร็จแล้วนะคะ ชิ้นงานของเขานะคะ ตัวนี้จะเป็นรุ่น วี สอง นะคะ ซึ่งเราจะลงรายละเอียดกันแบบว่าสวยงามกันเลยทีเดียว วี สอง ค่ะ เขาจะมีชิ้นงานสเกิร์ตที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ชายสเกิร์ตด้านหน้านะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยสีดำด้าน และก็มี nameplate Richer ค่ะ และในส่วนของชิ้นงานสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ ตัดด้วยสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวบีจะพามาลงรายละเอียดด้านหลังกันนะคะสำหรับคันสีเทาที่เราติดเสร็จแล้วนะคะ ในส่วนของชายสเกิร์ตด้านหลังค่ะ จะสังเกตได้ว่ารุ่น วี สอง นะคะ เขาจะเล่นสีซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถเนี่ยค่อนข้างมากเลยนะคะ และเขาจะโชว์ diffuser ให้ด้วยค่ะ คันนี้บีบอกแล้วว่าหล่อเท่จริง ๆ เลยค่ะ เดี๋ยวบีจะพาไปชมด้านซ้ายมือซึ่งเป็นสีไทเทเนียมนะคะ อันนี้ก็คือกำลังติดตั้งอยู่นะคะ ซึ่งเป็นรุ่น วี ทู เหมือนกันค่ะ เห็นไหมคะว่าชิ้นงานของเขาเนี่ยค่ะ มันจะตัดสีดำด้านแล้วมันจะเล่นเป็นสีเดียวกับตัวรถค่อนข้างเยอะค่ะ อันนี้ก็จะดูเป็นความหล่อเท่นะคะ งานสเกิร์ตของ Richer นะคะ รุ่น Leo นะคะ อันนี้ก็คือเนียบมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาได้ลงรายละเอียดในการติดตั้งนะคะ ทุกจุดนะคะ เขาจะทำความสะอาดก่อนนะคะ จะมีการติดน้ำยาประสานนะคะ ก่อนติดตั้งนะคะ เพื่อว่ามั่นใจได้ว่าสเกิร์ตนะคะ ติดแน่นจริง ๆนะคะ และชิ้นงานสเกิร์ตบีบอกเลยว่าสีนะคะ เนียนมากๆเลย เป็นยังไงคะ ตัวรถหล่อเท่ขนาดนี้เดี๋ยวไปฟังโปรโมชั่นดีๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเลือกเป็นรุ่นไหนนะคะ D plus หรือว่า V plus หรือว่า X plus นะคะ B ก็สามารถแต่งหล่อจัดเต็มให้ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ สนใจรถไฟฟ้าแต่งสวยๆ อย่าลืม B นะคะ ลูกค้าสามารถโทรสอบถาม B เพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สอง ห้า หก เก้า สี่ หรือทักมาคุยกับ B ได้ที่ช่องทาง ไลน์ แอดค่ะ แอท เอ็ม จี เก้า เก้า บีบี้คนดีคนเดิม standby รอรับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ